ลาบปลาเพี้ยใส่บ่าเขือแจ้ นี่เจ้า อันนี้คือบ่าเขือแจ้เนาะ มันจะหืนๆ บ่าเขือหืน วันนี้ลาบปลาเพี้ย
ลาบปลาเพี้ยเจ้า
สวัสดีเจ้า วันนี้มากิ๋นลาบปลาบ้านลุงเดชลุงพวมเน่อเจ้า ป๋าเมืองน่าน คนลาบดอกคำใต้
กิ๋นตี้ร้านจันทร์กระจ่าง
เออ กิ๋นตี้จันทร์กระจ่าง คนกิ๋นอยู่กำแพงเพชรอีก <laughs> อันนี้ป๋าน้ำน่านเนาะ ลาบสูตรหยังหา นี่เปิ้นฮ้องสูตรหยังหาเจ้า
สูตรเหนือ
สูตรทางเหนือเฮาเนี่ยเนาะ สูตรพะเยาเนาะ
เวลาลาบกะตัดขวางก้างนี่ก่อน
อ๋อ เหรอ
ก้างตี้อี้มันก็
ไหน
มันเป๋นก้างยาวตี้อี้ก่อนเนาะ เฮาก็ตัด เฮาก็ตัดตี้อี้
อ๋อ นี่เทคนิคการลาบ
ตัดก้างมัน
ตัดก้างมัน
ครับ อ๋อ แต่มันมีก้างน้อย ป๋านี่ก้างน้อย
ก้างน้อย กิ๋นกั๋นได้ก็บ่เคยมีก้างแล้วเนาะ
ก็รับเลย
เออ ไม่มีก้างขวางคอ นี่ อยู่ตี้ ลำอยู่ตี้มือลาบเนาะ
ปู๊นกับเครื่องปรุง เครื่องปรุงกับ
ลาบ ลาบ ตึ้งลาบน่ะนี่
อยู่กับเครื่องปรุงน่ะ
วันนี้ลาบ 63 เนาะ ลำเนาะ เปิ้นได้ตั้งสามใบ ลาบป๋าลำ อันนี้ขนาดเอาเก็บไว้น่ะนี่ เฮาแจ้ช่องฟรีซไว้ตั้งแต่แรก
โอ้ ได้ไงวะ ไข่นะ ยังสดอยู่ ไข่เต็มจ้อง
ใช่ ใช่ คือเขาได้มาสามตั๋วก็เอาหมดตึงสามตั๋วเนาะเจ้า มันจะรุ่นเดียวกั๋นหมดเนาะ
มาด้วยกั๋น
มาด้วยกั๋น
เป๋นทีมกั๋น
เจ้า ถ้าเขาได้เขาก็จะได้หลายๆ ตั๋วเนาะ มันมากู้กั๋นเลยเนาะ
ครับ
ลาบ เดี๋ยวก็มาผ่อวิธีโซะลาบเมืองพะเยาเหมือนเมืองน่านก่อเจ้า เปิ้น ตังเมืองน่านเปิ้นมีกำว่าหยังก่อ มาแอ่วเมืองตุ้งจ้าง หื้อได้กิ๋นลาบป๋ากะ
ลาบป๋าเมืองน่าน
เออ แอ่วท่าวังผาหื้อปะใส่สาวน้อย อี้นั่นน่ะ เออ จวนปี้นัดมาอยู่ นี่ อ๋อ นี่ อันนี้ตั๋วนึ่งกะเจ้า หรือว่ายังมีอยู่ ยังใหญ่อยู่ จี้มัน
มีอยู่ มีอยู่
โอ้ นักอยู่เนาะเจ้า
ครับ นักอยู่แล้วกะ
มีไข่มัน มีหัวมัน
มีก้างอยู่
อ๋อ
โครงมัน อันนี้เฉพาะเนื้อล้วน
เนื้อล้วนๆ ส่วนอันนี้ มือบ่าเขือแจ้
มือเขือแจ้
อันนี้ วันนี้นี่วันตี้ 16 นี่เนาะ มีคนถูกหวยเต็มเด้อ
มือเขือแจ้นักน้อยวันนี้
มือเขือแจ้นักน้อย วันนี้ฉลอง 63 อาจารย์เอามาแจกแพ็คเดียว เอากี่แพ็ค แพ็คเดียวผมกุ้มมันก็ สีเหลืองๆ นั่นนะ ลุงเดช สีเหลืองๆ นั่นมันก็ เอามาแจกกี่แพ็คเจ้า
ว่าภาษาลุงเดชมันนั่งแตกอย่างกะ บ่แตก บ่แตก
เออ อะหยัง อ๋อ
แต่มันยาก บ่ต้องห่วง
เข้าภาษากะเจ้า
บ่เข้า
เออ จะ เฮารุ่นสามตั๋วบนเนาะ สองตั๋วล่างเปิ้นเอาไปแล้ว เฮาเหลือสามตั๋วบน
เฮาได้รุ่นนั่น เออ เฮาได้ซื้อ
อันนี้ใส่ลาบป๋ากะเจ้า
ใส่ลาบป๋าครับ
อ๋อ บ่าเขือแจ้นี่นะ เออ นั่นกะ อันนี้ เออ หวาน อร่อย เอาใส่น้ำซุปให้หน้อย อี้นั่นเนาะ
ใช่
โอ้ นี่น้ำซุปปลาเพี้ย
มันใส่อยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวเฮาปรุงอย่างก็ไปห้องก็ เฮาปรุงกับน้ำพริกอะ ฮะ
เปิ้นฮ้องว่าหยังก็ ปลาเพี้ยนี่มันกิ๋นได้ตั้งแต่เกล็ดยันขี้เนาะ
เออ ขี้ เออ ขี้เนี่ยความจริงนี่ล้ำน่ะ
เออ ขี้ป๋านี่นะ
ป๋า ขี้ป๋า ปลาเพี้ย ปลาเพี้ยมันก็ขมอะเนาะ
เออ อันเอาพริกเข้าใส่ ตะไคร้เข้าใส่หื้อเนาะ กับหน่อหื้อนั่นเนาะ อ๋อ ตี้ก่ำลังหันเฮาว่าถ้าเฮาคั่วเกล็ดป๋านี่เฮาบ่ต้องใส่น้ำมันนักหรอกเจ้า
นักก็ได้ อ๋อ มันก็พอดีอะ มันก็เสียน้ำมันก็พอดี
เฮาเอาหมกเหลืองๆ นี่จ้ะ ใผจะไปฮู้เนาะว่าเกล็ดป๋ากิ๋นได้เนาะ
ใช่
เออ กิ๋นได้แม้กระทั่งเกล็ดป๋านี่ เฮาใส่หยังพ่องเจ้า
บ่ได้ใส่หยัง
บ่ใส่หยังสักอย่าง
ใส่ให้มันกรอบ
กรอบอย่างเดียว คั่วเกล็ด นี่ต้มน้ำซุป โอ้ ผ่อไข่แล้ว แสดงว่าไข่ทุกตั๋ว มันตั๋วเต้าเดียวกั๋นหมดเลยนะ เนาะ สามตั๋ววันนี้นะ
โอ้ มันนั่นเนาะ
เออ ตั๋วใหญ่ๆ นะ คั่วเกล็ดป๋าเจ้า ลาบป๋าสูตรสองป้อครัว <laughs> จากพะเยา ลาบป๋ามือปราบ <laughs> เออ ต้องเจิมก่อนกั๋นเนาะ อ๋อ นี่ เรียบร้อย อ๋อ ถ้ามันไหม้แล้วมันก็จะขมเนาะ เหมาะ กำลังเหมาะ อ๋อ มันจิตเกยนะ เกยยาแล้วบ่พดตั๋วมันเหนียว ป๋านี่เนาะ หนังมัน เหนียว เหนียว ทอดเกล็ดยาก ต้องคนจ้างแต๊ๆ เนาะ ต้องมืออาชีพ มือโปร มือปราบก่อนถึงจะได้ <laughs> ต้องอาชีพมือโปร มือปราบ ลาบป๋าสูตรเด็ด นี่เครื่องเคียงอีกอะ ของกับ ของกับลาบป๋า อ๋อ อันนี้เปิ้นฮ้องลาบหยัง ลาบโซ่ผง ลาบปกติเนี่ยมันก็ นี่มือลาบ มือขยำ
คนมันละเอียดหมด
แม่น
มันบ่เข้ากั๋น อ๋อ มือขยำ
ใช่ อันนี้เฮาใส่ต๋อนไหน
ทีหลังครับ
อ๋อ
ไว้ทีหลัง บ้านมันจะอืดเนี่ย
อ๋อ สูตรใครก็สูตรใคร อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ แน่นอน สูตรใครก็สูตรใคร นี่สูตรลุงพวง อ๋อ ใส่มะเขือตวยนี่เนาะ
ใช่
เออ นี่หันก่อ อันนี้บ้านพะเยาเฮากะ หรือว่าอุบลเจ้า สูตรจะอี้นี่ตี้เปิ้นตำ พะเยาครับ อ๋อ พะเยา
สูตรดั้งเดิมเปิ้นต้องใส่มะเขือแจ้ อ๋อ เผามะเขือแจ้สับใส่ตวย
อ๋อ ลาบปลาใส่มะเขือแจ้ มะเขือแจ้นี่มันจะมีกลิ่นหืนๆ หน่อยเนาะ
นะครับ มันแก้คาวไง
อ๋อ ใส่ข้าวคั่วตวย ลาบปลาเพี้ยใส่บะเขือแจ้ นี่เจ้า อันนี้คือบะเขือแจ้เนาะ มันจะหืนๆ บะเขือหืน จริงแล้วเปิ้นเอาฝานใส่กับใส่น้ำปลาก็ได้เนาะ
ครับ
อันนี้ใส่พริกลาบ พริกลาบนี่ใส่บ่าแคนก่อเจ้า
ใส่ครับ
อ๋อ
บ่าแคนเมืองน่าน
อ๋อ บ่าแคนเมืองน่าน พริกลาบนี่ก็คือเหมือนลาบจิ๊นเนี่ยเหมือนกั๋น
ใช่ครับ อันนี้ปั่นบ่าแคนใส่น้อย มันทุกครั้งน่ะมัน ถ้าซื้อสำเร็จน่ะมัน บ่าแคนมันบ่หอม
น้ำพริกนี่ถ้ามันจะหื้ออร่อย เฮาต้องทำไปเองเนาะ
เนาะ
น้ำพริกสูตรลุงความ อร่อยแต่บ่ขาย <laughs> เดี๋ยวจะขายบ่ตันเนาะ เดี๋ยวจะเสียลูกค้า
เปิ้นฮ้องสูตรขี้เหล้า
สูตรขี้เหล้า เอา เปิ้นฮ้องขี้เหล้าเยียะกับข้าวลำ เป๋นเนี่ย สูตรขี้เหล้า ใส่นั่นใส่นี่ตึงลำแล้วเนาะ ลาบปลาเพี้ยใส่บะเขือหืน สูตรขี้เหล้าอีกอะ
สูตรขี้เหล้า
เออ สูตรขี้เหล้า ลาบปลาเพี้ยใส่บะเขือหืน สูตรขี้เหล้าเจ้า ลำบ่ลำเดี๋ยวก็ว่ากั๋น โอ้ แต่น่าลำเนาะ เหนียวเหนียว แต่เปิ้นว่าลาบป๋าเนี่ย มันบ่ค่อยเปลืองเหมือนลาบจิ๊นเนาะ
แม่น
เออ เพราะลาบป๋าเปิ้น
กิ๋นกับน้อย
เออ กิ๋นกับน้อยเนาะ กิ๋นกับนักจะบ่อร่อย เออ แต่ถ้าสมมุติลาบจิ๊นนี่ต้องจิ๊นนักๆ ถึงจะลำ มันก็ หรือว่าเหมือนกั๋น เหมือนกั๋นกะ หอมเนาะ นี่
มันเนาะ ดม
อื้อหือ เหมาะ เหมาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้ย หอมเจ้า หอมข้าวคั่ว
หอมข้าวคั่ว
หอมบะเขือเหียหน้อย
แล้วก็ปรุง
เออ นี่ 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 นี่
แล้วก่อน ก็มันขาดหนึ่ง
ต้องจิ้มก่อน
ห้องเขาเรียกเรียนไหม
แล้วปี้หัวมาจิ้ม เอาปี้เดชมาจิ้ม ครั้งแรกนะเจ้า ตี้กิ๋นลาบปลาเพี้ยใส่บะเขือแจ้เผานะ บางตี้เปิ้นก็ใส่เปลือกไม้อี้เนาะ เคยก่อ
นั่นลาบไก่
เอาเหรอ นั่นลาบไก่ ใส่เปลือกไม้ ลาบปลานี่เปิ้นใส่เนาะ เผาบะเขือแจ้ลาบ ลาบต๋อนเฮาใส่กับลาบป๋าตี้ตะกี้นั่นก็ ตี้ปี้เดชลาบนะ อันนี้คือเกล็ดป๋า ตี้บ่กิ๋นดิบนะ เฮาขอคั่วหน้อยได้มั้ยเนาะ ลุงสุขบ่กิ๋นดิบ
คั่วอยู่แล้ว คั่วก่อนเดี๋ยวก็มาปรุงมา
คั่วต่อ คั่วต่อ อ๋อ เฮาก็เอาน้ำจิ้มใส่ น้ำมันใส่ น้ำใส่ ชอบลายเอง ข้าวที่บ้านเจ๊พิมพันธ์คนสวย เจ๊ แล้วเป็ดนี่ล่ะ เราใส่จานไหนมา เดี๋ยวใส่
โน่น จานเหลี่ยม จานรีอะ
จานรี นี่ค่ะ
เขาเรียกว่า
เครื่องก็จะมีหอมขาว หอมแดง ตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูด ไปใส่
ลงนี่
อ๋อ ลงนี่
เอาลงเลย
คั่ว คั่วแล้ว ต้องใส่เครื่องก่อน เอากับหมูสูตรเปิ้น
อ๋อ บ่ได้คั่วแล้ว
ใช่ สูตรทำกำ
เราได้แบ่งไว้คั่วหรือยัง
อันนี้คั่วแล้วนะ
คั่วแล้ว
คั่วแล้ว
อ่ะ เอาเลย เรียบร้อย เอาผักใส่
ผักอันไหนหะหมอ
นั่นนะ หั่นนะ
โอ้ โอ้ เดี๋ยว
เออ เออ เดี๋ยวรู้
ไม่ได้กินละ
ไม่ได้กินละ
ตำได้กินละ อ้าว ใส่ผัก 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 ใส่ผัก
เอา
แบบ
อร่อยไม่อร่อยให้ดูอีกนะเนาะ
อ่ะ ปี้ ใส่จาน เออ
จานนั้นเลย
จานนั่นแหละ
เอาก้นเลยแค่เนี้ย
แต่จะใส่กัน จะใส่แล้วกัน
เอาจับมาด้วย
หมดหัวทุกไว้
โอ้ น่ากิน
ทุกลายมือ
อ๋อ
เอาปากกัน
อันนี้ นี่ กำนี้เฮาชนะลาบคั่วได้ลำละ นี่เฮาสูนไปเลยอะ
เอาตักตรงไหนนี่มา
เออ นี่เจ้า วางนี่ นี่โต๊ะวาง กาแฟเครื่องหลายหมื่นมาวาง ลาบปลา นี่ สูตรพะเยา เหมาะ นี่ทำขายนี่ได้ขายเนาะ แต่เฮาบ่ขายเนาะ เดี๋ยวมันจะม่วนเนาะ เดี๋ยวลูกค้าจะมารอเมิน เครื่องปรุงเปิ้นมี โอ้ น่ากิ๋น
สุกหมดทุกอย่าง
ใช่ อันนี้สุกแล้ว เฮาขอจิมดูก่อน
ชิมดู ชิมดู
อันนี้เปิ้นฮ้องว่าหยังก่อ มีหนัง
หนังแบบ
มีเกล็ด
มีเกล็ด
หนังมีเกล็ด จิมก่อน เหมาะ โอ้โห ระดับร้านอาหารก็ว่าได้เนาะ
โอ้ย ดีกว่า ดีกว่า เขาเนี่ยมันจะละเอียดอย่าง
แล้วป้าแจ้เหรอ
ป้าแจ้บ่มา
อ๋อ
เขามันจะเนี่ยละเอียดอย่างเก่า
ตายแล้ว คลิปนี้เราจะไม่ให้ใครเห็น อร่อย ลำกว่าเก่า
คนมุ้ง คนมุ้งนี่แหละ ดักไปอีก
อร่อย อร่อย มุมใผมุมมัน เออ มุมใผมุมมัน
สุก ป๋านี่เฮาคั่ว
อร่อย
เฮาบ่ตี๋น้ำนะ มันเป๋นก้อนปลอกปลาแลกเลยนะ
ใช่ ตังนั้นเปิ้นลาบเปิ้นใส่น้ำ
ต้องตี๋น้ำแล้วถึงจะคั่ว
ตี๋น้ำแล้วหื้อน้ำมันขึ้น ขึ้น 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 แล้วถึงเอา
เออ คั่ว
เออ ไปคั่วเจ้า เออ ถึงว่า
งั้นก็เป๋นก้อนปลอก
จริงๆ แล้วมันต้องเค็มกว่านี้อีกนิดนึง แต่ก็จะกินเค็ม